สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน4 โมงเช้าค่ะ ก็จะเป็นอาหารคีโตนะคะ อ่อม ไม่กินกบกินเขียดแต่กินลูกอ๊อดนะคะ <laughs> อ่อมลูกอ๊อดค่ะ อ่อมลูกอ๊อด แล้วก็มีไก่ย่าง หมูสามชั้นค่ะ เป็นอาหารคีโต คือคีโตนี่100%เขาจะให้กินไขมัน70นะคะ 70%ต้องกินไขมันให้ได้ 20%เป็นโปรตีน พวกเนื้อล้วนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ 10%เป็นพวกผักเล็กๆน้อยๆนะคะ 10%ก็กระเด็นไปแล้วค่ะ อันนี้ใบมะกรูดก็ต้องเอาออกค่ะ ไม่กิน 10%นี่ก็เป็นพริกอะค่ะ เป็นพริกเป็นผักหอม ผักชีกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยทานได้ แต่ทานได้น้อยๆ ทานได้ไม่เยอะนะคะ ก็วันนี้ก็ครบ1อาทิตย์ที่ทานคีโต ก็จะทานไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่ทานข้าวนะคะ มาค่ะ <laughs> วันนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลย ทั้งคืน ไม่ใช่ทั้งวัน ทั้งคืนด้วย เมื่อคืนนี้6 โมงกว่าเกือบทุ่มฝนเทลงมา ไม่ยอมหยุดเลย มาหยุดตอน6 โมง มาหยุดตอน6 โมงเช้า มาค่ะ มากินไขมันด้วยกัน สามชั้น อยากกินไก่ย่างค่ะ แต่ขี้เกียจออก ถามว่าอร่อยมันไม่อร่อยหรอกค่ะ เพราะทุกอย่างเน้นเกลือ แต่ว่าแกงอันนี้นะใส่น้ำปลาร้าแต่ปลาร้าต้องเป็นปลาร้าที่เราซื้อมาเป็นตัวนะ ที่เขาไม่ปรุงชูรสนะคะ ที่เขาไม่ปรุงชูรสนะคะ เราก็ซื้อมา แกงออส กินง่ายๆปรุงง่ายๆอาหารคีโตไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะ มันไม่มีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ผักก็หยิบออกนะคะ เอาแค่ เขาเรียกอะไรอ่ะ แค่กลิ่นมันเฉยๆ คนไม่อ้วนก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อุ้ย เกือบเนาะ เกือบไม่ได้กิน คนไม่อ้วนก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่เราลองรักษาสุขภาพดู พี่มาถูกกับลักษณะนี้ค่ะ บางคนก็ไม่ถูกนะคะ บางคนกินไม่ได้ ถ้า หยุดข้าวไม่ได้นะคะ นี่ก็เอาผักออก ใส่ให้มันมีกลิ่นดับคาวเฉยๆค่ะ ใส่แล้วก็หยิบออกไม่กิน นี่แหละคือ 10% โอ้ย ลูกออสเพียวๆค่ะ โต๊ะจำเป็น ยุ่งยัง ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่เห็นนะ หน้านี้ลูกออสเยอะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นลูกออสเลี้ยงหรือลูกออสนาเนาะ แต่ตัวเองชอบกินเป็นห่อหมกอะ แต่ตัวกบตัวเขียดอะไรไม่กินนะคะ แต่ไอ้ลูกเล็กๆอันนี้กินแบบประหลาดนะ ที่เขาโตแล้วจำศีลแล้วไม่กิน ถ้าเป็นลูกอ๊อดกิน คนเรานี่ก็ประหลาด ไม่รู้ว่ามันกินไม่ได้นะแต่ไอ้นี่กินได้ เคยฟังพระเทศน์นะว่ากบเขียดเขาก็เป็นสัตว์ ที่ประเสริฐยิ่งกว่ามนุษย์ <coughs> รู้จักไปอยู่จำศีลอะไรเงี้ย ในรูจนกว่าจะครบ3 เดือนแล้วเขาค่อยออกมาหากินอาหารเนาะ มันก็เลยทำให้ไม่กินมานานแล้ว สมัยพ่อแม่กินอยู่ กินตอนไปฟังที่ตอนอายุ20กว่าๆเลิกกินเลย แต่ก็ยังกินลูกอ๊อดอยู่ค่ะ เพราะว่า หลวงปู่บอกกบเขียดนะเขามีศีลสูงเขาจำศีลได้อะไรเงี้ยค่ะ เรียกว่ากบจำศีลนะคะ แล้วท่านก็เทศเรื่องกบให้ฟัง ตั้งแต่นั้นมาไม่กินกบกินเขียดแล้ว เนื้อวัวอะไรก็ไม่กินปลาไหลอะไรก็ไม่เคยกินมาตั้งแต่เกิดแล้วปลาไหล เขี่ยผักออก เขี่ยผักออก พอกินได้ เพราะว่ามันไม่มีผงชูรสไม่มี อะไรปรุงแต่งความอยาก ใส่เกลือกับน้ำปลาร้านิดหน่อยเอง กินเพื่อให้รู้ว่า เรากินเข้าไปแล้วเราไม่อดอาหาร จะไม่อดอาหาร กินปีละครั้ง ครั้งละครั้ง ปีละครั้งจบ ครั้งเดียวให้รู้ว่าอ๋อได้กินแล้ว ส่วนมากพิมชอบกินหมูอ่ะ ทานหมูได้ทั้งไก่กับหมูนี่แบบ อาหารทะเล ปลาอะไรเงี้ยกินได้ ปลาก็กินได้แต่ปลานิล ปลาอย่างอื่นก็ กินได้แต่ปลานิลอย่างเดียว ไม่ก็ปลาเนื้ออ่อน ถ้าไปตามหนองคายไปนครพนม ก็กินปลาเนื้ออ่อน แล้วอยู่ในบ้านก็ปลานิลอย่างเดียว เพราะส่วนมากก็ปลานิลเนี่ยปลาอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะปลานิลมันเนื้อเยอะเนาะ เนื้อหอมด้วย เสียดาย กินไม่ลืมหูลืมตา กินแล้วก็ไปซักผ้า ไม่ได้ไลฟ์สด 3-4 วันแล้ว ไม่มีผ้าขาย เดี๋ยวไปรื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ออกมา หมดละ เหลือแต่ผัก ไม่กินผัก เนี่ย เอาไว้ กินไม่ไหวแล้ว กินไม่ไหวแล้ว บุ่ม คนเราก็แค่นี้อะเนาะ กินแค่อยู่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พิมไปซักผ้าก่อนค่ะ ตอนนี้ลดลงแล้ว3 โลครึ่งเห็นไหมคะหุ่น บางลงเลยค่ะ บางลง เห็นไหมคะ บางลงจริงๆ3 โลครึ่งนะคะ หน้าท้อง บางลงเลยเห็นไหมคะ เยี่ยมใครอยากทำตามเข้ามาโทรหาก็ได้ เดี๋ยวบอกสูตรให้ หรือเข้ามาทาง ID Line พิมพ์ PIM 25888 นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บางลงเยอะเลยค่ะ